พี่น้องพี่น้อง สวัสดี FC Bai Buriram เด้อพี่น้อง วันนี้นะคะ พี่ใบก็มาอยู่ที่ห้างอัลดี้นะเพื่อนๆนี่นะคะ กับสินค้าราคาถูกมากมายเด้อพี่น้อง ผักเผือกก็ถูกนะเพื่อนๆนี่เนาะ พวกชูบุรีนะคะเพื่อนๆเนาะสามีชอบกินแบบนี้นะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ใหญ่เกินนะเพื่อนๆ เบิ่งช่องเนื้อต่างๆเด้อพี่น้อง ช่องเนื้อต่างๆนะคะ chicken กระบาบนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ กระบาบต่างๆนะพี่น้องนี่แค่เอาไปย่างนะหมักเรียบร้อยแค่เอาไปย่างนะเพื่อน แค่เอาไปย่างนะคะเพื่อนๆนี่ นี่เนาะเพื่อนๆ use by the 5th the 9 23 นะคะกินก่อนวันที่5เดือน9นี่นะคะเพื่อนหมดอายุนะคะเพื่อนๆเนาะ พี่น้องหมูหมูพี่น้อง3เหรียญ99นะคะ กล่องหนึ่งนะพี่น้อง3เหรียญ99ได้กล่องนี่พี่น้อง แมนบอลนี่500 กรัมนะคะสำหรับ ห้า ครึ่งกิโลนะเพื่อนๆ500กรัมก็คือครึ่งกิโลนะเพื่อนอยู่ที่3เหรียญ99นะเพื่อนเท่ากับ4เหรียญนะพี่น้องเอาพี่น้อง นี่นะเพื่อน เนื้อสเต็กต่างๆพี่น้อง นี่แบบนี้สเต็กแบบนี้นะอร่อยพี่น้อง แบบนี้เนื้อแบบนี้อร่อยพี่น้องเนื่องจากมันติดมันนะเป็นเพื่อนเนื้อสเต็กต้องเป็นเนื้อติดมันนะเพื่อน นี่เพื่อน แบบนี้นะอร่อยนะเพื่อนนี่เนาะ นี่เนาะ แบบนี้อร่อยนะพี่ใบซื้อไปแล้วเนาะมีที่บ้านนะเพื่อนสำหรับคุณสามีนะ เพื่อน เนื้อสเต็กแบบนี้อร่อยนะเพื่อนเนื้อต่างๆพี่น้องสินค้าราคาถูกนะนี่ บีฟช่างนะคะ เบิ่ง สินค้ามากมายพี่น้องหมูต่างๆพี่น้อง pork rib นะฮะเพื่อนซี่โครงกระดูกหมูอ่อนพี่น้องนี่ ซี่โครงกระดูกหมูอ่อนเนี่ยขั้นเพื่อนน้ำหนักนะคะ574กรัมนะฮะเพื่อนเนาะอยู่ที่10เหรียญ61เซนต์นะฮะเพื่อนสำหรับ574กรัมนั้นเพื่อนนี่ราคานะคะ10เหรียญ61เซนต์นะฮะเพื่อนนี่เนาะ แพงเติบอยู่นะเพื่อนนะ เท่ากับ กิโลหนึ่งเท่าไหร่นี่18เหรียญนะคะ18เหรียญ 18.49 per kilo นะคะ18เหรียญนะคะ49เซนต์นะคะต่อกิโลนะคะสำหรับ ซี่โครงกระดูกหมูนะคะเพื่อนๆ ไก่ต่างๆ พี่น้อง ไก่ต่างๆ พี่น้องเบิ่งไก่ต่างๆ นี่ นี่นะคะ นี่พี่ใบได้อะไรนะเพื่อน ได้ผักพี่น้อง ได้หมู หมูบดนะพี่น้อง แล้วก็กะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำ กะหล่ำถูกๆ นะเพื่อน ดอกคอลีนะคะ คอลีฟลาวเวอร์นะคะ แล้วก็มะเขือเทศคุณสานะคะ แกรีเควสมานะคะเพื่อน เฮาก็สิพามาเบิ่งนะคะ นี่เนาะ วันนี้เราตั้งใจจะมาซื้ออันนี้นะคะ โดยเฉพาะนะคะเพื่อน สลามินะคะเพื่อน นี่นะคะ กุ้งค็อกเทลนะเพื่อน นี่นะคะ กินได้เลยนะคะ กุ้งค็อกเทลนะ ส่วนพรุ่งนี้พี่ปายจะไปกินร้านอาหารจีนนะเพื่อน แบบนี้ก็อร่อยนะเพื่อน กินกับพาสต้านะเพื่อน ทำพาสต้ากินนะ นี่หมดอายุเมื่อไหร่นะเพื่อน วันที่ 9 เดือน 9 นะเพื่อน จะซื้อนี่ไปนะ กินกับสปาเกตตี้นะเพื่อน นี่กินกับเส้นพาสต้านะ ทำพาสต้าให้คุณสานะเพื่อน สลัดสลามิ Where the salami นี่นะคะเพื่อน ที่จะมาเอานะคะ ก็คือสลามินั่นเพื่อน สามีชอบกินยี่ห้อนี้นะคะเพื่อน และก็จะต้องเป็น hot one นะคะ นี่เนาะเพื่อน ราคาอยู่ที่ 3.99 เท่ากับ 4 เหรียญนะเพื่อน สลามินะคะ นี่นะคะ เอาแบบนี้เลยเพื่อน สี่อันนะคะ สลามิสี่อันนะคะทุกคน กินแบบนี้แหละเพิ่นมักพี่น้อง แซ่บนะคะ นี่เบคอนต่างๆ พี่น้อง เบคอนต่างๆ แล้วก็นี่ฮอทดอกต่างๆ พี่น้อง อันนี้กินกับชีสด้วยพี่น้อง กินกับชีสนะเพื่อน แล้วแต่ใครมักแบบไหนนะเพื่อน ใครมักแบบไหนนะ ก็จัดไปพี่น้อง นี่นะคะ Creamy style นะคะ เยอรมัน เยอรมันสไตล์นะคะ เยอรมันนะคะ เยอรมันชีสนะคะเพื่อนนี่เนาะ เยอรมันนะคะ เยอรมนีนะ ชาว European style นะคะเพื่อนๆ